โยโย่หวัดดีไอ้ปืด
ว่าไงไอ้เปียก
เฮ้ยไอ้ปืดทำไมนายเล่นโทรศัพท์ใกล้จังวะ น่าจะทะลุเข้าไปในจอแล้วอ่ะ ก็ว่าสายตาเองน่าจะมีปัญหานะไอ้ปืด
จริงเลยเปียก
ว่างๆก็ไปวัดบ้างนะ ไปแล้ว ไว้เจอกัน
ได้เดี๋ยวข้าไปวัดเลยวันนี้
วันต่อมา เฮ้ย นั่นไอ้ปื๊ดนี่ เข้าไปทักหน่อยดีกว่ามาเช้าจัง เฮ้ยไอ้ปื๊ด เอ็งไปวัดมาหรือยังวะ คุณหมอว่าไงบ้าง
เออข้าไปมาแล้ว แต่ไม่เจอหมอเลย
เฮ้ยไอ้ปื๊ดบ้าหรือเปล่า ไปวัดไม่เจอหมอ แล้วเจออะไรล่ะ
เจอหลวงพี่ดิถามได้หลวงพี่บอกว่า ที่นี่ไม่รับวัดสายตา
ปะโถไอ้ปื๊ดนี่มึงบ้าหรือมึงเซ่อวะเนี่ยไปวัดไม่ได้หมายถึงวัดนั่นหมายถึงไปวัดสายตา
ไม่